สวัสดีค่ะ พบกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ pia nuch มีงานทำค่ะ เห็นไหมคะน้องๆและเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้ pia nuch หั่นผักเตรียมไว้ค่ะ ทำไส้ปอเปี๊ยะผักค่ะ veggie spring roll นะคะ pia nuch เตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนผักที่จะใส่ในปอเปี๊ยะสดนี้นะคะ ก็คือมีแครอท มีกะหล่ำ แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่นี่อีก มี celery นะคะ แล้วมีต้น leek ค่ะ แล้วมี leek นี่คือกระเทียม ใบกระเทียมค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็พอผัดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปค่ะ แต่ pia nuch ก็จะเตรียมผักไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะผัดพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่งหั่นกะหล่ำไปได้หนึ่งหัวค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งหัวนะคะ แต่ว่าแครอทเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หั่นด้วย celery แล้วก็ leek ค่ะ ต้น leek อีกค่ะ ถ้าใส่ต้น leek เนี่ย ไอ้ต้นกระเทียมเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วหวานเลยนะคะ เขาหวานมากเลย ผักที่นี่หวานด้วยตัวเองเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้กะหล่ำนี่แพงมากเลยนะคะ ลูกหนึ่งนี่สิบสี่ดอลเลยค่ะ สิบสี่ดอลลาร์เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ pia nuch ก็กำลังหั่นผักไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวชมตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเตรียมหั่นผักไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเสร็จแล้วก็จะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อเตรียมผัดพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้ว มาดู pia nuch ค่ะ หั่นผักทำสปริง สปริงโรลผักนะคะพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือพรุ่งนี้ก็คือวุ้นเส้นค่ะ เราจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปตอนที่น้ำผักเขากำลังออกใช่ไหมคะ เพื่อให้ดูดน้ำเข้าไป แล้วก็ผัด pia nuch ใช้แบบสุกนะคะ ถ้าเป็นสปริงโรลผักเนี่ยทำแบบสุกค่ะ ใช้แบบสุกนะคะ ถ้าเป็นไก่หรือกุ้งเนี่ยเราก็ใช้ใช้สดๆเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้มีงานทำ เดี๋ยวก็จะหั่นผักไปเรื่อยๆค่ะ นี่ชมบรรยากาศ ตรงระเบียงบ้าน pia nuch ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกายเล็กๆค่ะ มีจักรยานเล็กๆอยู่คันหนึ่ง จักรยานน้อยๆอยู่คันหนึ่ง แล้วก็ที่หมุนนั่นอันนึงค่ะ สำหรับออกกำลังกายถ้าข้างนอกร้อนมากๆนะคะ นี่ เดี๋ยว pia nuch หั่นผักต่อ ชมไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหั่นผักไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ นะ เห็นไหม น้อง ส่วนมาก pia nuch จะ ถ้าอาหารที่มีกลิ่นใช่ไหมคะ pia nuch ก็จะมาทำอยู่ข้างนอกเนี้ยค่ะ เพราะว่าอาหารของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเนาะ ใส่ซอสใส่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นจะแรงค่ะ pia nuch จะออกมาทำตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นครัว เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ ตรงนี้เป็นครัวสำหรับอาหารกลิ่นแรงๆค่ะ ถ้าเป็นพวกแกง แกงเผ็ดเนี่ยนะคะ อาหารใต้ๆเนี่ย pia nuch จะออกมาทำข้างนอกนะคะ เพราะว่ากลิ่นแรงนะคะ แต่ถ้าอาหารที่ไม่มีกลิ่นอะไร pia nuch ก็จะทำข้างในบ้านค่ะ แต่ pia nuch ชอบข้างนอกมากกว่า ไม่ต้องดูแลยากค่ะ ชอบข้างล่างนะคะ นะคะ pia nuch ก็จะหั่นนี่เป็นเนี้ยซอยๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาผสมเข้ากัน เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเสร็จนะคะ ก็ค่อยมิกรวมกัน พอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันค่ะ เอามาผัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะผัดอีก สวัสดีจ้ะโบ วันนี้พี่เตรียมผักที่จะทำ veggie spring roll ค่ะ เห็นไหมคะ มีแครอท มี cabbage มี celery มี leek แล้วก็มี vermicelli แต่วันนี้เตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะมันหลายอย่าง เตรียมไว้นี่ เห็นไหมทำหม้อ นี่ สวัสดีค่ะ Good afternoon คายกาด นี่ หม้อใหญ่เลยไหม big เลยนะ Good afternoon คายกาด Today I'm prepare veggie for the do the veggie spring roll stuff. Thank you สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า We mix เสร็จแล้วก็จะเอามา mix รวมกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยผัดค่ะ เตรียมไว้ก่อน ขอบคุณจ้าโบ อือหือ chop chop ไปด้วย สวัสดีจ้า อามาอาน้องใหม่เหรอ ขอโทษที สบายดีไหม อ๋อ สบายดีค่ะ เราก็นึกว่าใหม่มา สบายดีค่ะ How about you? How about you? สบายดีไหม ฉันสบายดี ขอบคุณนะคะ มา หั่นผักไปด้วย หั่นผักไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you นี่หั่นผักไปด้วย เห็นไหม ก็จะมีผัก มี celery ทำเยอะ ทำเยอะ มี celery มี leek กระเทียม ใบกระเทียม cabbage mix together. Tomorrow I will wrap the spring roll veggie. Today I'm do stuff first. อ้ายทำไมเสียงมันหายมันร้อนเนี่ยอ่ะ ดูนี่ไปก่อน <laughs> ยินดีเช่นกันค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ อืมอืม I chop I chop veggie too. See, look this side. I chop veggie here. Yes. Chop, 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 chop. My work today. Today I have work. โอเค อ่ะ เนาะเอาหันมาทางนี้แล้วกัน อ่ะ ดู Yes. What this side? <laughs> อืมอืมไลฟ์ไปด้วย หั่นผักไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้าเป็นกำลังใจ Thank you so much. Put together and later I will mix it.
วันนี้มีงานทำนะคะ ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ เรามีงานทำ เราก็เลย เออ ไลฟ์ให้น้องๆดูดีกว่า ว่า เราทำอะไรวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดค่ะ พรุ่งนี้ผัด พรุ่งนี้ก็จะผัด พรุ่งนี้ก็ผัด Tomorrow I will stir fry all the veggie and put all the sauce inside. Yeah, mix together. สวัสดีจ้าผัดไทย ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ Hi คายการ์ด from โบค่ะ สวัสดีจ้าผัดไทยจากโบนะคะ นี่ดูนะวันนี้ จ้าได้ได้เลยผัดไทยบ่เป็นหยังค่ะไปเลย pia nuch ก็ไล่ขึ้นยังซี่แหละไปจ้า จ้าขอบคุณหลายๆผัดไทยบ่เป็นหยังจ้า สวัสดีวีนาจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชเตรียมผักไว้ทำสปริงโรลไส้ผักนะคะปอเปี๊ยะผักค่ะ แต่ป้านุชเตรียมผักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยให้ไส้มันแห้งแล้วก็ถึงจะมาห่อ ถ้าถ้าไส้ยังเปียกอยู่เนี่ย หลังจากที่เราผัดแล้วเราต้องต้องเขาเรียกอะไรกรองน้ำน้ำผักมันออก ไม่งั้นเราห่อไม่ได้ค่ะ อ๋อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ หาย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 เนาะ ขอให้หาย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 เนาะ ได้ไปเดินเล่นอีกเนาะถ่ายคลิปงามๆมาให้เบิ่งเนาะ คนสูงสูงวัยก็นี่แหละ มีแต่หาหมอนี่แหละ ก็พบ ก็มีแต่ไปพบแพทย์นี่ล่ะ คือ pia nuch คือคือกัน pia nuch ก็อาทิตย์หน้านี่ก็นัดหมออยู่ซิดนีย์คือกัน ก็ต้องขับรถเข้าไปซิดนีย์ เพราะว่า book หมออยู่ที่นี่ หมอก็สิมาอีกตั้งบักสองอาทิตย์ก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวดีกว่าหาหมอพร้อมอยู่ในซิดนีย์ ขับรถไปอีกไกล ถือโอกาสเที่ยวนำเนาะ สวก็เป็นจั่งซี้ล่ะ หาแต่หมอคือกันล่ะ อยู่นี่ก็คือกัน เดี๋ยวก็ปวดเข่าปวดแข้ง ถ้าบ่เฮ็ดเวียกนี่เนาะ โอ้ยป่วย pia nuch ก็เลยต้องเฮ็ดไปด้วย สิได้บ่ <laughs> สิได้บ่ป่วย จั่งซั้นแล้วก็ปวดเข่าตื่นมาปวดนั่นปวดนี่เนาะ อืม ขอบคุณเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากจ้า อ้าว นี่ ถ้า pia nuch บอไปเดิน pia nuch ก็นั่น ขี่จักรยานน้อยแล้วก็หมุนนั่น ย่านอ้วนเด้ ขี่จักรยานน้อยไป <laughs> เดิน หั่นผักไปด้วยนะคะ จะดังฉับฉับฉับ ถ้าบ่ออกกำลังกายก็เนาะ ก็เมื่อยเนาะ อ้าย ผู้เฒ่าเนาะ สวทั้งหลาย อายุหลายแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ หาแต่หมอ คือกันล่ะ pia nuch ก็เที่ยวคือกัน แต่ว่า สวัสดีจ้า สวัส อ๋อ สวัสดีทุกคนนะคะ จากน้องวีน่านะคะ อาทิตย์หน้านะ ถ้าสัญญาณดีๆนะ ไปซิดนีย์นะ พี่จะไปไลฟ์ อ่า traffic อ่า ไปไลฟ์ไฟเขียวไฟแดงอยู่ซิดนีย์ให้ดูเลยนะ ตรงสี่แยกไฟแดง คิว วี บี เลย ถ้าสัญญาณ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีนะ อ่า ลองดูสิ เป็นไลฟ์สี่แยกเมืองนอกให้ดูมั่ง ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ ที่เข้าเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เช้าเช้ามานะ ถ้าตื่นเช้าก็นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วย แล้วก็นั่งดื่มกาแฟไปพร้อม แล้วฝั่งที่นั่งอยู่นี่ก็ทำอาหารที่มีกลิ่น ที่มีกลิ่น ถ้าผัดเผ็ดก็ออกมาทำข้างนอก ถ้าอะไรจืดๆก็ทำอยู่ในบ้าน เพราะว่าเนาะ ถ้าอะไรอบๆก็ในบ้าน ส่วนมากแล้วชอบออกมาทำข้างนอกมากกว่า มันสะดวกดี ไม่ต้องเที่ยวรักษาความสะอาดอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เตรียมผักไปด้วย สวัสดีค่ะโรส ขอบคุณนะคะคุณโรส ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ pia nuch มีงานทำ หั่นผัก <laughs> หั่นผักเตรียม เตรียมทำอาหาร เตรียมที่จะขายอาหารแล้วค่ะ อีกแค่สามอาทิตย์นี้ก็เปิดแล้วค่ะ อีกสามอาทิตย์นี้ก็โอเค ว่าไม่ <laughs> ไม่มีเวลาเท่าไหร่แล้ว คงจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันแล้ว เจอช่วง ช่วงนี้ก่อน อีกสามอาทิตย์นี้ก็ยุ่งละ เปิดร้านแล้วค่ะ อีกสามอาทิตย์เปิดร้านแล้ว คงจะไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนแล้ว ช่วงนี้มีเวลาอยู่ ยัง <laughs> ยังตะลอนได้อยู่ค่ะ ยังร้อนได้ สวัสดีจ้าวีน่าจากพี่โบนะคะอ้าวลืมแล้ว อืม กึกๆไปด้วย หั่นผักไปด้วย หั่น หั่น หั่นเลย หั่นกะหล่ำ หั่นกะหล่ำ แล้วก็ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวถ้าลง เดี๋ยวค่อยเสร็จลงไลฟ์แล้วก็ต้องหั่น หั่น celery หั่น leek เตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้ผัดอย่างเดียว ไม่ต้องมาหั่นผักอีก ไหมคะ หม้อ หม้อบักใหญ่ <laughs> หม้อเบ้อเร่อเท่อ <laughs> หม้อบักใหญ่เลยค่ะกิกกี้เดินอยู่ข้างนี้ อุ้ย ไม่ใช่นั่งรออยู่ตรงนี้เหรอ ได้ยินเสียงยายเนี่ย อ๋อ เอ้า ใช่จริง <laughs> กิกกี้อยู่หน้าบ้าน นั่งรอยาย เดี๋ยวยายออกไปลูก เดี๋ยวยายเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวยายหั่นผัก กิกกี้อยู่นั่นแหละ นี่ กิกกี้รออยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ เห็นกิกกี้ไหม <laughs> เฮ้ย เหรอ กิกกี้เข้าไม่ได้ลูก ยายหั่นผักนะ ยายหั่นผัก เดี๋ยว เดี๋ยวขนกิกกี้เข้ามาในผักยาย อ๋อ ว่าแล้วกิกกี้ต้องมานั่งรอแน่เลย <laughs> กิกกี้มารอ กิกกี้มารอ เดี๋ยวยายเสร็จละอีกแป๊บเดียว เดี๋ยวเสร็จละ เดี๋ยวเสร็จละ อีกแป๊บเดียว อีกเสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียว ไม่นาน ไม่นาน ไม่นานค่ะ อีกสองนาทีก็ ไปแล้ว อีกสองนาทีลูก รอยายอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวยายออกไป มาเรียกทั้งวันแหละกิ๊กกี้อ่ะมาทั้งวัน ถ้าไม่ออกไปก็เห่าเรียก รู้เลยว่ากิ๊กกี้มาเรียกเห่าห้องง่องง่องง่อง อืม เดี๋ยวยายออกไปยายเสร็จแล้ว อยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้าเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณโรส โบ วีน่า ผัดไทย thank you คายการ์ด thank you I have to go now I have to finish live stream now do some job ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆหู ดำปิดปีเลยอันนี้จริงๆคนไม่ดำนะ มันมืดเฉยๆฝั่งเนี้ย <laughs> ที่จริงไม่ได้ดำนะ มันมืดเฉยๆฝั่งเนี้ย อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูที่สวยๆดีกว่า ขอบคุณโบ โรสนะคะ ทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังใจค่ะ น้องผัดไทยคายกัสสีบาน เปิดหน้าคุยแล้ว เย้ นี่นี่นี่ ป้านุชกำลังจะทำไส้สปริงโรลผัก ดูหม้อเสียสีบาน หม้อบักใหญ่เลย เห็นไหม หม้อใหญ่เลย อืม เห็นไหม เห็นไหม หม้อใหญ่ขอบคุณมากค่ะ สีบานจ้า พี่นุช ป้านุชจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า แล้วเจอกันใหม่จ้า ตอนนี้ก็ต้องรีบไลฟ์หน่อย เดี๋ยวอีกสามอาทิตย์ อีกสามอาทิตย์ก็คงจะ ไลฟ์น้อยลงแล้วค่ะ เพราะว่ามีงานต้องทำแล้ว หยุดมานานแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ ยังไม่หนี พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อนจ้า รีบหั่นผักให้เสร็จค่ะ มัวแต่โม้ ผัก ผักป้านุชไม่เสร็จเลยเนี่ย มัวแต่โม้เนี่ย โอเคค่ะ แล้วเจอกันสีบาน สวัสดีจ้า